กำลังกำกับก็ยังไม่มีแล้วว่าไปอีกที กิจการพวกนี้เป็นกิจการที่ผิดตั้งแต่แรก ถ้าไป จับเขาเรื่อง ชนวัวพนันนะฮะส่งเสริมการพนัน แต่จริงๆแล้วเขาไม่ควรประกอบกิจการทีวีแต่แรกเลย จะเอาข้อหาไหนก่อน แล้วยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาเรื่องประกอบกิจการทีวีโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนอยู่ดี ไม่งั้นก็จะโดน157อีกเป็นเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ถ้าเผื่อเราพูดไปทีเขาบอกทำไมจับเขาอย่างเดียวเพราะคนประกอบกิจการทีวีผิดทั่วไปหมดเลย ตรงนี้ก็มีปัญหาว่าแล้วถ้าจับจริงๆกสทช.จับได้ไหม เพราะเราปล่อยให้เกิดโจรบัดนี้นะครับถ้าจับชี้อย่างนี้เขาสามารถชี้ให้จับวิทยุชุมชนเนี่ยผิดทั้งหมดเลย เราเคยบอกว่าวิทยุชุมชนเคยมีมติครม.นะครับว่าจุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน ส่งเสริมโดยรัฐบาลนะฮะอนุญาตให้ทำได้ แต่ปรากฏว่าที่สุดแล้วศาลมีคำพิพากษาเด็ดขาดออกมาว่ามติครม.ขัดกฎหมายไม่ได้ กฎหมายบอกว่าการประกอบวิทยุ กระจายเสียงต้องขอใบอนุญาตวิทยุชุมชนไม่ได้ขออนุญาตประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง เพราะนั้นผิดทั้งหมดเลยทั้งประเทศ ถ้าพูดไปทีแล้วเราเป็นสังคมที่น่าแปลกมากเพราะว่าคนทำผิดอยู่เป็นหมื่นสถานีนะครับ แล้วคนเหล่านี้ไม่ได้แอบทำนะครับไม่เหมือนพวกขายยาหรือว่าลักลอบเล่นการพนัน เพราะสื่อวิทยุเป็นสื่อที่ประกาศตัวเองอยู่ตลอดเวลานะฮะทำผิดและประกาศตัวต่อสาธารณะด้วยนะครับว่าฉันอยู่ตรงนี้ เป็นหมื่นสถานีแต่ไม่มีใครจับแล้วเวลาผ่านมาหลายปีนะครับแล้ววันนี้มีกสทช.แล้วเราบอกว่าให้ท่านไปจับท่านจับไม่ได้หรอกครับ แล้วจากปัญหาการประกอบวิชาชีพต้องได้รับอนุญาตวันนี้กลายเป็นปัญหาสังคม กลายเป็นปัญหาทางการเมืองเพราะฉะนั้นการแก้ตรงนี้ไม่ง่ายผมยังไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะแก้นานเท่าไหร่แต่ความพยายามได้เกิดแล้วที่จะทำให้เข้ามาสู่ระบบแต่ก็จะเห็นว่า ถูกต่อต้าน ล่าสุดผมไปช่วยรับฟังความคิดเห็น ก็มีม็อบอยู่ข้างล่าง มาทลายการรับฟังความคิดเห็นเรานะฮะจนต้องล้มเลิกไปนะครับก็มีแล้วก็ไปยื่นเรื่องฟ้องศาลไปยื่นเรื่องถอดถอนไปชุมนุมนะครับไปตั้งแคมป์ที่กสทช.หรืออะไรพวกนี้มีนี่เป็นปัญหานะครับผมออกนอกเรื่องไปนิดนึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีรายการมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เราต้องคิดว่าในอนาคต เศรษฐกิจของเรากับอาเซียนจะรวมกัน คอนเทนต์มีแน่นะครับแนวความคิดเรื่องเอเชียนทีวีพูดกันมานานนะครับแล้วก็มีความพยายามการแลกโปรแกรมกันระหว่างประเทศการทำโปรแกรมออกไปแต่ผมอยากเรียนตรงนี้ว่าจุดนี้ถ้าเปิดเนี่ยนะครับถ้าเปิดกันจริงๆนะครับ ผมว่าประเทศไทยเป็นมหาอำนาจทางละคร เราสามารถส่งละครออกไปได้ จริงๆแล้วประเทศจีนทางใต้ของจีนอะไรพวกนี้ก็ติดละครเรานะครับประเทศทาง แม่น้ำโขงข้ามไปเนี่ยนะก็ดูรายการทีวีของเราเยอะ ทางพม่าจะมีปัญหาเรื่องภาษานิดหน่อยแต่พม่าซื้อ ละครทีวีเราไปผลิตเป็นภาษาพม่าแต่ก็คือละครไทยนั่นเองนะครับตรงนี้ในอนาคตผมคิดว่า ของเรา น่าจะไปได้เยอะ ถ้า จากประสบการณ์ส่วนตัวอยากเรียนนี้ผมว่าคนไทยนี่ creativity สูงนะครับเราทำของพวกนี้เก่งมาก ขออย่างเดียวว่ารัฐบาลอย่าเข้ามาส่งเสริมมากยิ่งเราปล่อยนะครับคนเราเนี่ยจะเก่งและจะออกข้างนอก แล้วเห็นไหมครับว่ากิจการวิทยุโทรทัศน์หรือรายการอะไรพวกนี้ รายการสิ่งที่รัฐบาลส่งเสริมน้อยที่สุดก็คือโฆษณารัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมให้การมีการผลิตโฆษณา แต่ในสาขาพวกเหล่านี้สิ่งที่ก้าวหน้าไปมากที่สุดของเราก็คือโฆษณาไปคว้ารางวัลเมืองนอกเยอะเลยแม้ทั้งรางวัลที่เมืองคานของเราก็ได้ ภาพยนตร์เราพยายามจะส่งเสริมผลสุดท้ายเราก็มีแต่เรื่องซ้ำๆกันนะครับแล้วก็ไปในแนวเดียวกัน แต่ภาพยนตร์อินดี้ของเรา ออกไปได้รางวัลเหมือนกันแล้วก็ทำเงินกลับเข้ามาถ้าเรายอมรับความเป็นจริงแล้วก็ ส่งเสริมในแง่การจัดให้มีพื้นฐานนะครับผมว่าของเราออกไปได้เพราะฉะนั้นเนื้อหาเหล่านี้เราจะเกิด ดิจิทัลทีวีเมื่อเกิดขึ้น มันจะมีช่องทีวีขึ้นมาอีก48ช่องเราคิดดูนะครับว่าเนื้อหาพวกนี้จะต้องมีความหลากหลายและต้องการแรงงานอีกเท่าไหร่ที่จะทำตรงนี้ผมว่านี่เป็น sector ที่ใหญ่มากทางด้านเศรษฐกิจเหมือนกันในอนาคตนะครับคงจะเกี่ยวข้องกับแรงงานจำนวนเยอะ แล้วยิ่งเราเปิดผมเชื่อว่าระยะยาว คุณภาพรายการและคุณภาพของ คนผลิตและคุณภาพของ ดาราอะไรของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยเราลองนึกดูนะครับว่าทีวีชุมชนเนี่ย ส่วนหนึ่งแหละเขาจะบริการให้กับ ชาวบ้านในชุมชนเขาแต่ในจำนวนนั้นอาจจะมีเยาวชนบางคน ซึ่งเป็นเพชรในตมแล้วก็เลือกที่จะไต่เต้ามาสู่ โทรทัศน์ ท้องถิ่น และเมื่อประสบความสำเร็จในระดับท้องถิ่นมันจะคัดขึ้นมานะครับก็ไม่ได้แตกต่างจาก นักมวยที่ชกตามงานวัดและที่สุดขึ้นมาเป็นแชมป์ประเทศ ไม่แตกต่างจากประกวดร้องเพลงที่ชนะในงานวัดที่สุดก็ขึ้นมาเป็นนักร้องระดับยอดนิยม เหมือนกัน ไล่มาตั้งแต่ดาราท้องถิ่น ผู้ประกาศข่าว โฆษกต่างๆนะครับ นักข่าว ผู้ผลิตรายการผู้กำกับรายการพวกนี้ผมเชื่อว่าที่สุดแล้วเนี่ยเราจะพัฒนา talent ของเราด้านนี้มากขึ้น แล้วที่แปลกอีกอันหนึ่งก็คือผู้ที่ประสบความสำเร็จทางด้านนี้ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องจบนิเทศศาสตร์ด้วยนะครับแล้วถึงแม้ต้องการพื้นฐานความรู้ทางนิเทศศาสตร์เรามีมหาวิทยาลัยราชภัฏอยู่ทั่วไปหมดนะครับที่ก็เปิดสอนทางด้านนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ระยะยาวผมว่าส่วนนี้น่าจะนำ ประโยชน์ให้กับประเทศไทยในรูปของตัวเงินและในรูปของการเผยแพร่วัฒนธรรมของเราออกไปแต่หมายความว่า ผู้ใหญ่และทุกส่วนจะต้องดูแลทางด้านนี้ให้ดีผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญในอนาคต ตรงนี้เป็นส่วนบริการโปรแกรมประยุกต์ต่างๆตรงนี้มีเยอะนะครับผมคงพูดไม่หมดแต่ว่าพฤติกรรมของคนดูทีวีเปลี่ยนนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเข้ามากระทบกับพฤติกรรมการ รับชมทีวีของเรา จะเห็นว่า สิ่งที่พูดกันในปัจจุบันนี้ที่พูดกันมากผมว่าเป็นคำที่นิยมที่พูดกันก็คือโซเชียลทีวี โซเชียลทีวีคืออะไรจริงๆแล้วโซเชียลทีวีไม่ได้มีอะไรนะครับก็คือการดูทีวีแล้วก็การคุยกันไปกับเพื่อนหรือการชวนเพื่อนมาดูทีวี กลไกที่สำคัญที่สุดอันนี้เท่าที่มีการวัดกันในต่างประเทศก็คือ Twitter ผมว่าไม่ได้แตกต่างกันบ้านเราก็ทวีตชวนกันมาดูละครระหว่างดูละครก็ทวีตคอมเมนต์กันไปตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโซเชียลทีวีแล้วนะครับแต่ที่กว้างไปกว่านั้นก็คือ ก็จะมีที่เรียกกันว่า second screen นะครับก็คือ ดูทีวีไปจอหนึ่งแล้วก็มีจอเล็กๆอย่างอื่นด้วยจอเล็กๆอย่างอื่นนี่ก็หมายความว่าอาจจะเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตหรือเชื่อมอะไรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะ interact กันกับเพื่อนก็อาจจะคุยกันแชทกันไปดูทีวีร่วมกันไป ในส่วนของเชิงพาณิชย์ก็มี implication เหมือนกันเพราะว่าชุดนี้สวยดี ดูที่ชุดนางเอกชุดนี้ใส่ชุดจากห้องเสื้อไหนหรือตอนท้ายรายการมีขึ้นป้ายว่าแต่ห้องเสื้อนี้สนับสนุนอะไรนะครับหรือการวางสินค้าไว้ในนั้นสินค้าตัวนี้ไม่เคยเห็น Google ดูนี่คือการใช้พฤติกรรมการดูจะแตกต่างกันไป ช่องรายการมากขึ้นคนจะมีโอกาสเลือกมากขึ้นอันนี้เรากำลังพูดถึง Time Shift ตรงนี้อย่าไปสนใจว่าผมสะกดผิดนะมันคงตกตัวทีไปนะ Time Shift TV นะครับคือจริงๆแล้ว เราพูดถึงว่าการอัดวิดีโอไว้ดูก็คือเป็น Time Shift แบบหนึ่ง แต่ด้วยกลไกสมัยใหม่พวก Set Top Box ต่างๆพวกนี้เราสามารถอัดเวลาไว้ได้แล้วกลับมาเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้น รายการทีวีมันจะไม่เป็น linear นะครับนี่คืออีกคำพูดหนึ่งเดี๋ยวนี้ที่เขาพูดกันก็คือเดิมนี่เป็น linear programming นะครับก็คือรายงานต้องต่อเนื่องกันไปนะครับก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็นึกถึงว่าสมัยก่อนที่เราฟังเทปคาสเซ็ตเราจะฟังเพลงเราก็ต้องฟังไล่ไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของรายการส่งทีวีนี่เรากรอไม่ได้ด้วย แต่ปัจจุบันนี้มันเป็น random access นะครับเราอยากจะดูอะไรเราก็กดข้ามดูไปพวก Time Shift TV นี่ก็ทำให้เราสามารถดูทีวีได้โดยที่ไม่ต้องเป็นซีรีส์เราไม่ต้องรอดูหรือว่าตอนนั้นเราไม่ว่างดูแล้วดูไปเลยไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ประกอบกันไปกับพวกอินเทอร์เน็ตทีวีที่เอาขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ตเพื่อให้คนดูในภายหลัง ตรงนี้ก็มีอีกคำหนึ่งบางทีก็เรียกกันว่า catch up TV ก็ไปตามดูละครเรื่องนี้ตอนนี้ไม่ทันได้ดูเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเข้าไปดูก็ได้อรรถรสเหมือนกันถึงแม้จอไม่เหมือนกัน แต่ตัว Time Shift TV แท้ๆที่มันอัดเป็นเทปอัดอยู่ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับมันก็เล่นกลับมาทุกอย่างเหมือนเดิม Quality เหมือนเดิม drop น้อยมากเพราะมันเป็นดิจิทัล เพราะฉะนั้น เราทำงานกะดึก ไม่ทันดูละคร prime time กลับมาบ้านเราอยากจะดูแล้วก็กดดูได้เพราะเราตั้งอัดไว้แล้วหรืออะไรพวกนี้ก็ทำได้นั้นนะครับพวกนี้รวมถึงวิดีโอ on demand นะครับพวก pay per view ต่างๆอะไรพวกนี้ pay per view จริงๆแล้วก็เป็นเพียงแค่การขนส่งรายการ หรือว่าเราจะสั่งหนังมาทาง อินเทอร์เน็ตตรงนี้เนื่องด้วยความที่โทรทัศน์ทุกอย่างมันเป็นระบบดิจิทัลมันก็จะเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่มีตะเข็บนะครับตรงนี้ระยะยาว มีเรื่องพวกนี้อีกเยอะ จนที่สุดแล้วบางครั้งเราก็เบลอว่า สื่อ กับ telecom หลอมรวมกันแล้วอะไรเป็น telecom อะไรเป็นสื่อสารมวลชน แต่จริงๆแล้วตรงนี้ มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องนิยามนะครับแล้วก็กฎหมายก็ให้อำนาจกสทช.กำหนดเหมือนกันว่าอะไรจะเรียกว่าอะไร แล้วในส่วนนี้กสทช.เอง หรือจริงๆก็คือกสท.เองก็ยังไม่ได้เข้ามากำหนดอีกเหมือนกัน ไม่ได้เข้ามากำกับดูแล ผลณปัจจุบันยังไม่มากแต่ว่าถ้า ระยะยาวก็คงต้องดูถ้าไม่ดูก็อาจจะเกิดผลเสียได้เยอะ นึกถึง SMS ไหมครับ ปัจจุบัน SMS ก็อยู่ในส่วนของเทาๆไร้การกำกับไม่รู้ใครเป็นคนกำกับ SMS ชวนผม ไปดูคลิปหลุดไปดูอะไรมาในโทรศัพท์ผมอย่างนี้ก็มีนะฮะผมไม่ได้ต้องการผมไม่ได้ปรารถนาตรงนั้นส่งเข้ามาทำไม ใครเป็นคนดูนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นต้นนะครับถ้าจะกำกับก็ต้องเข้าไปเล่นงาน Net Service Provider Service Provider บอกไม่ได้เป็นคนส่ง มีคนอื่นมาขอใช้บริการซึ่งเป็น user เหมือนกันนะครับมันไม่ได้แตกต่างในแง่การกำกับเราบอกว่า คุณทำรถเมล์เนี่ยมีคน ขนของผิดกฎหมายขนของหนีภาษีขึ้นรถเมล์คุณรถเมล์บอกผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำผิดผมแค่รถเมล์นั่นเองคนทำผิดกฎหมายเขางั้นคุณก็ไปจับเขาสิ ไอเราบอกถ้าจับไปจับที่ไหนล่ะแล้วก็ใช้กฎหมายอะไรจับตรงนี้เป็นปัญหานะครับ ปัจจุบันบ้านเราเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสับสนแล้วเราเถียงกันทุกคนเถียงกัน สมัยเป็นกทช.ผมก็มีปัญหาเพราะตำรวจบอกให้ผมไปจับทีวีที่ยุยงให้ประชาชน ก่อความไม่สงบ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตำรวจก็คือเจ้าพนักงาน ที่มีหน้าที่ ตามกฎหมายอาญา ที่จะต้องไปจัดการเรื่องนั้น ถามว่าแล้วกทช.เกี่ยวไหมในยุคนั้นก็เกี่ยวก็ให้ใบอนุญาตไป นะครับแต่ว่า ก็กำกับไปแล้วนี่ว่าให้เขาทำตามกฎหมาย ตรงนี้เป็นเรื่องที่ระยะยาวการประสานกัน จำเป็นณปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบก็กสทช.สุภิญญาเองก็ทำเรื่องนี้อยู่นะครับในเรื่องของคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็การเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย.สคบหรืออะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับตรงนี้จะเป็นระยะยาว สัดส่วนครัวเรือนที่รับชมโทรทัศน์ตรงนี้ท่านกล่าวไปแล้วนะครับก็ตัวเลขก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันอันนี้ ต้องประทานโทษด้วยว่าไม่ได้ให้เครดิตไว้ตรงนี้เข้าใจว่ามาจากนิวสันนะครับ IPTV ยังเป็น very small player นะครับไม่มีบทบาทอะไรนะครับแค่ปัดเศษเป็นศูนย์เท่านั้นเอง โทรทัศน์ในภาพรวมของธุรกิจ เที่ยงครึ่งแล้วท่านคงหิว ผมขออนุญาตรีบก็แล้วกันนะครับ มูลค่าตลาดและแรงงานในด้านโทรทัศน์จะขยายตัวนะครับสิ่งที่เราเห็นนะครับ จะมีเงินทุนใหม่จากภาคธุรกิจและตลาดทุนเข้ามาแน่นอนผมว่าโอกาสใหม่เปิดขึ้นมา อย่างน้อยๆตอนนี้ผมเชื่อว่าพวกที่เป็นโปรแกรมโปรดิวเซอร์ไม่ว่าจะเป็น RS Grammy กันตนาอะไรพวกนี้ก็น่าจะ คิด ว่าจะลงมา เป็นเจ้าของช่องรายการไหมจะประมูลขึ้นไหม หรือว่าจะประมูลเดี่ยวหรือว่าจะหาพันธมิตรนะครับตรงนี้ ยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการผลิตรายการดิจิทัลทีวีสวยขึ้น ชัดขึ้น นะครับโดยเฉพาะ HD TV ผมว่าแม้ทั้งทุกฝ่ายต้องปรับนะครับคุณภาพจะดีขึ้นแน่นอน แม้ทั้งช่างเมคอัพจะไปเมคอัพแบบเก่ามันออกหมดเลยนะครับ บังสิวไว้ไม่ดีเห็นสิวครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ทุกอย่างเสื้อผ้า การจัดฉากการให้สีทุกอย่างเปลี่ยนหมดต้องมีทางเลือกประชาชนใหม่ๆเกิดขึ้นมากนะครับมีทางเลือกทั้งในแง่ช่อง Terrestrial TV ทั้งในแง่ของการนำเสนอจากโครงข่ายอื่นๆจะมีช่องรายการเฉพาะตอบสนองผู้ชมเฉพาะกลุ่มมากขึ้นตรงนี้เสียดายว่าไม่มีเวลานะครับ แนวโน้มระยะยาวผมเชื่อว่าอีก5ปีจากนี้ ฟรีทีวีจะไม่เหมือนกับฟรีทีวีที่ท่านเห็น แต่อาจจะยังเปลี่ยนไม่เต็มรูปแต่ถ้าให้เวลาเขาสัก10ปีผมว่ามันจะไม่เห็นอย่างที่พวกเราเห็น แนวโน้ม ผมพูดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าฟรีทีวีแนวโน้มต่อไปในอนาคตจะมีลักษณะเหมือนเคเบิลทีวีมากขึ้นมีลักษณะเฉพาะมากขึ้นนะครับมีบุคลิกเฉพาะมากขึ้นแล้วก็จะมี รายการบางอย่างก็อาจจะคล้ายๆ ทีวีดาวเทียมด้วยนะครับ จะมีการโฆษณาจากการกระจายตัวเมื่อกี้เห็นใครถามเรื่องโฆษณาผมว่าตรงนี้น่าสนใจมากนะครับผมว่ามูลค่าโฆษณาทั้งตลาดจะลงมากขึ้น แต่รายได้โฆษณาที่ผู้ประกอบการแต่ละรายจะได้น้อยลง ผู้ประกอบการรายเล็กที่ไม่เคยโฆษณาได้เช่นขาย รองเท้ากอล์ฟหรือพวกบัตรเครดิตพวกอะไรพวกนี้ซึ่งโฆษณาทีวีไม่ได้ในอนาคตจะโฆษณาได้ เพราะทีวีจะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเพิ่มให้ตลาดโฆษณาใหญ่ขึ้น แต่ว่าผู้ประกอบการ รายใหญ่ ก็จะโดนแย่งโฆษณาไปด้วย ผู้ประกอบการท้องถิ่นซึ่งไม่เคยโฆษณาระดับชาติได้เมื่อมีทีวีท้องถิ่นแล้วก็ย่อมสู้กันได้ เรายังลองนึกดูว่าเมื่อก่อนนี้ สมมุติผมเอาธุรกิจ retail ก็แล้วกันนะครับ ห้างแฟรี่ที่ต่างจังหวัดไม่สามารถลงโฆษณาในไทยรัฐได้และก็ไม่สามารถลงโฆษณาในทีวีได้ แต่ขณะเดียวกัน บิ๊กซีโลตัสลงได้เป็นโครมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าธุรกิจท้องถิ่นเสียเปรียบ แล้วถ้าเราไม่ปกป้องเขาไว้เขาเจ๊งแน่เลยเขาแย่แน่ โทรทัศน์ท้องถิ่น วิทยุท้องถิ่นจะช่วยพวกนี้ให้แข่งขันได้ เงินจะได้ไม่ต้องถูกดูดเข้ามาในกรุงเทพคนท้องถิ่นได้มีรายได้คนท้องถิ่นได้มีงานทำนะครับลูกหลานท้องถิ่นก็จะได้ไม่ต้องจากพ่อแม่มาแล้วก็มาใช้ชีวิตตามลำพังเสี่ยงต่อทุกๆอย่าง ในอนาคตส่วนนี้น่าจะดีขึ้นนะครับแต่คนทำงานบริษัทโฆษณาจะปวดหัว เพราะ audience rating ไม่รู้จะวัดยังไง นะครับกระจัดกระจายไปหมด เมื่อวางโฆษณาไปแล้วจะตรวจสอบยังไงกระจายไปทั่วประเทศเดิม3579ตรวจง่ายนะครับสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ปวดหัว ซื้อโฆษณาเมื่อก่อน ซื้อง่ายซื้อ3579เดี๋ยวนี้จะไปซื้อกับใคร อยู่ไกลๆถึงนครศรีธรรมราชจะมีโบรกเกอร์ใครคือโบรกเกอร์ของเขาโบรกเกอร์เขามีกี่คนจ่ายกันยังไงพวกเหล่านี้เป็นเรื่องปวดหัวทั้งนั้นนะครับแม้ทั้งว่าโฆษณาไปแล้ว ผิดคิวหรือว่าโฆษณาไม่เสร็จ โฆษณาสปอตไปพลาดจะแก้ไขยังไงตรงนี้เป็นเรื่องต้นทุนทั้งนั้นนะครับ โฆษณาแฝงจะมากขึ้น อย่างที่บอกนะครับ คุณจะเห็นการ วางขวดเบียร์ การ วาง โทรศัพท์มือถือทุกวันนี้คุณก็เห็นเนี่ยเวลา ผู้เล่าข่าวไอ้ตรงหน้าจอทีวีตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นโฆษณาพวกนี้ตังค์ทั้งนั้น นะครับ เสื้อผ้าใช้ของยี่ห้ออะไรตังค์นะฮะข้างหลังเรื่องไม่เกี่ยวกันข้างหลังก็มีป้ายผงชูรสนะครับเพราะฉะนั้นเวลารายการต่อไปที่เกี่ยวกับ ร้านค้าก็จะมีสินค้าในนั้นทุกอันเก็บตังค์หมดสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นมากขึ้น เรารังเกียจหรือไม่รังเกียจก็ตามแต่นี่ก็คือรายได้ที่จะฟีดเข้ามาในระบบทีวี นะครับ ผมพูดถึงค่าสมาชิกโทรทัศน์ไม่ใช้คลื่นด้วยนิดหน่อยนะครับต่อไปรายการที่มีคุณภาพดีๆจะเข้าไปสู่ Subscription TV แล้วค่า Subscribe จะแพงขึ้น ตรงนี้ก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันแนวโน้มทั่วโลกค่อนข้างเป็นอย่างนั้น เพราะคนที่จะดูก็คือคนที่อยากดูจริงๆแล้วก็มีกำลังใจ ตรงนี้ ก็อาจจะต้องเตรียมไว้ การคุ้มครองผู้บริโภคจะดีขึ้นแล้วก็มีการรับผิดดีขึ้นถ้าเราดูถึงความเข้มแข็งของกสทช.ที่พยายามทำตรงนี้นะครับแล้วก็ระยะยาวทุกคนเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นการหาคนรับผิด ก็ง่ายขึ้นนะครับไม่งั้นก็เหมือนกับคนต่างประเทศหลบหนีเข้าเมืองมาเขาทำผิดอะไรโอ้โหเราไม่รู้อะเพราะเขาตั้งแต่แรกเขาก็หลบอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ผิดตั้งแต่แรกนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้น ผมยังมีบางส่วนที่ผมเมื่อกี้ฟังดร.ประสุพูดแล้วบางอย่างซ้ำก็นึกว่าตัดไปก็นึกว่าจะเติมบางส่วนแต่ว่าคิดว่าเวลาคง ไม่สามารถจะทำได้นะครับต้อง ขออภัยว่าอาจจะ ยุติในเซสชั่นผมตรงนี้แต่ว่าผมยังเทคคำถามนะครับถ้าเผื่อมีคำถามใครต้องการจะแลกเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยถ้าจะทนหิว ขอนิดนะฮะอาจารย์ครับผม
ได้ ได้ค่ะพอดีมีคำถามนะเพียงคำถามเดียวนะคะแต่ว่าขออนุญาตเป็นคำถามเดียวแล้วกันนะคะอาจารย์ค่ะมันสั้นๆนะคะ
ครับผม
เขาบอกว่าญี่ปุ่นเพิ่งเปิดหอโตเกียวทาวเวอร์นะคะแห่งใหม่สูง 634 เมตรนะคะเพื่อเป็นเสาโทรทัศน์และเสาโทรคมนะคะก็ถามว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะลงทุนสร้างเสาแบบเดียวกันหรือไม่นะคะมีประโยชน์อย่างไรคุ้มค่าหรือไม่ ประเด็นนะคะที่ถามมา
เรื่องคุ้มค่านี่เป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์เสียดายท่านอาจารย์ธวัชชัยกลับไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
<laughs> แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดพูดถึงว่าแนวความคิดเท่าที่ทราบก็มีแนวความคิดอยู่นะครับอสมทเองก็มีที่อยู่ คนบางคนใน ICT ก็คิดอยู่บางท่านในกสทช.ก็คิดอยู่ มันก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราทำขึ้นมาตรงนี้นะครับมันก็เป็น share cost ทั้งวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคมก็สามารถใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้แล้วตรงนั้นก็เป็นที่ชมเมืองเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยแล้วก็ อาจจะเป็น mall เล็กๆแล้วก็เป็นแหล่งชุมนุมภัตตาคารที่ดื่มที่กินกันนะครับก็เป็นไอเดียที่ดีครับผม
ค่ะค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ